ฉันขอเปิดก่อนนะ สุดยอด นูเทลล่าใหญ่มาก ของฉันไม่ดีเลย ฉันได้หมากฝรั่ง แต่มันคือรสบรอกโคลี ฉันไม่ดีใจ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันกินเป็นคนแรก ฉันไม่มีอะไรที่ต้องกลัว จะกินนูเทลล่าอย่างมีความสุข ด้วยช้อนใหญ่ๆอันนี้ อืม อร่อยจัง ช็อกโกแลตสุดเข้มข้น มันเยอะมาก โอ้ น่ากินนะ แต่น่าเสียดายที่นูเทลล่าหมดเร็วจัง อืม แต่ฉันอยากกินให้เกลี้ยง เพื่อที่จะกินให้เกลี้ยงฉันจะมุดเข้าไปในถังเลย
Cool.
โอ้ ฉันคิดว่าฉันติดแล้ว ดูเหมือนฉันจะอ้วนขึ้นนะ หลังจากกินนูเทลล่าเข้าไปตั้งเยอะ ฮะ นิโคลช่วยฉันด้วย เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง ได้แล้ว สำเร็จ แต่เจ็บหัวจัง ในใจฉันยังมีความสุขหลังจากกินช็อกโกแลตแสนอร่อย